สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Benjaporn Rodsiam นะคะเป็นนักศึกษาสาขา Civil Section ที่ 3 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการวิเคราะห์โครงข้อหมุนโดยใช้โปรแกรม CCT-Truss เวอร์ชันที่ 1.9 ค่ะ โดยเราจะเอาโจทย์มาจากหนังสือของอาจารย์นะคะ ซึ่งก็คือโจทย์นี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ป้อนข้อมูลค่ะ แล้วก็ข้อมูลควบคุมค่ะ แล้วก็มันจะให้ใส่จำนวนจุดต่อชิ้นส่วนแล้วก็หน้าตัดนะคะ ซึ่งเราจะมาดูจากโจทย์อาจารย์ค่ะ โดยจำนวนจุดต่อของเรานะคะ ก็จะมีประมาณจำนวน 8 จุดค่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนของเราจะมี 13 ชิ้นนะคะ หน้าตัด 1 หน้าตัดค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่กันเลยค่ะ มีจำนวน 8 จุดนะคะ แล้วก็ 13 ชิ้นส่วน แล้วก็ 1 หน้าตัดค่ะ แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่พิกัดจุดต่อค่ะ พิกัดจุดต่อนะคะเราก็จะมาดูพิกัดของเรานะคะ พิกัดของเรานะคะก็จะมีความยาวที่ 8 เมตรนะคะ ในแนวแกน x แล้วก็ความสูง 2 เมตร ในแนวแกน y ค่ะ โดย 8 เมตรนะคะ แล้วจะมีทั้งหมด 4 ช่วงค่ะ เป็นระยะห่างช่วงละ 2 เมตรค่ะ เราก็จะมาใส่กันเลยนะคะ โดยจุดแรกของเราจะเป็นพิกัดที่ 0 0 นะคะ จุดที่ 2 ของเราก็คือ2 แล้วก็ 0 ค่ะ จุดที่ 3 นะคะก็คือ 4 แล้วก็ 0 ค่ะ จุดที่ 4 ก็คือ 6 แล้วก็ 0 ค่ะ จุดที่ 5 ของเรานะคะก็คือ 8 แล้วก็ 0 ค่ะ แล้วก็จุดที่ 6 ของเรานะคะ จะมีความสูงเพิ่มเข้ามาก็คือ 6 แล้วก็ 2 ค่ะ จุดที่ 7 ก็คือ 4 แล้วก็ 2 ค่ะ จุดที่ 8 ก็คือ 2 กับ 2 ค่ะ จากนั้นก็กดตกลงค่ะ มันจะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่ข้อมูลที่จุดยึดรั้งนะคะ โดยเรามาดูโจทย์ของเรานะคะ จุดยึดรั้งของเราจะมี 2 จุดนะคะ อยู่ที่จุด 1 กับจุด 5 ค่ะ ซึ่งจุดแรกก็จะเป็น pin นะคะ แล้วก็จุดที่ 5 ก็คือ roller ค่ะ ก็จะมาใส่ตามค่านี้เลยค่ะ จุดแรกก็คือ pin นะคะ ก็คือใส่ค่านี้เลยค่ะ โดยแกน x ก็คือ 1 แกน y ก็คือ 1 เหมือนกัน แล้วก็จุดที่ 5 ของเราก็คือ roller ค่ะ ใส่ตามค่านี้นะคะx ก็คือ 0 y ก็คือ 1 ค่ะ แล้วกดตกลงค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ ต่อไปนะคะให้เราใส่ข้อมูลชิ้นส่วนค่ะ โดยเราจะมาไล่ชิ้นส่วนกันตามตารางของอาจารย์นะคะ โดย ชิ้นส่วนแรกนะคะ ก็คือ ต่อหัวนะคะ หัวคือ 1 1 ไป 2 ค่ะ แล้วก็ 2 ไป 3 ค่ะ ต่อไปก็คือ 3 ไป 4 ไปก็คือ 4 ไป 5 ค่ะ ต่อไปก็คือ 8 ไป 7 นะคะ 8 ไป 7 ต่อไปก็คือ 7 ไป 6 นะคะ ต่อไปก็คือ 2 ไป 8 ต่อไปก็คือ 3 ไป 7 ค่ะ ต่อไปก็คือ 4 ไป 6 แล้วก็ 1 ไป 8 8 ไป 3 ค่ะ 3 ไป 6 สุดท้ายนะคะ 6 ไป 5 ค่ะ อุ้ยขอโทษ 6 ไป 5 ค่ะ จากนั้นก็กดตกลงนะคะ นี่ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่สมบัติของวัสดุกัน สมบัติของวัสดุนะคะ โดยโจทย์ของเราจะกำหนดมาให้นะคะ พื้นที่หน้าตัดก็คือ 200 ค่ะ แล้วก็โมดูลัสยืดหยุ่นนะคะ ก็คือ 2 ล้านค่ะ แล้วก็จะมาใส่กันเลย 1 2 3 4 5 6 โอเคค่ะ กดตกลงแล้วก็จะ ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำหนักบรรทุกค่ะ โดยโจทย์ของเราจะให้น้ำหนักบรรทุกมาที่ 2 จุดค่ะ ก็คือจุดที่ 2 กับจุดที่ 3 ซึ่งเป็นแนว เป็นแรงลงนะคะ ซึ่งจะติดลบนะคะ แล้วก็โจทย์ให้มาเป็นหน่วยเป็นตันนะคะ เสร็จเราก็จะมาแปลงเป็นกิโลกรัมกิโลอีกทีค่ะ แล้วก็ โจทย์ให้มาคือ 2 ตันนะคะ เราก็จะมาแปลงเป็นกิโลก็คือ 2 กิโลกรัมค่ะ จุดแกน x เมื่อกี้มีจุด 2 ใช่ไหมคะ ก็คือ มันเป็นในแนวแกน y คือชี้ลงก็คือติดลบค่ะ ลบ 2,000 ก็ต่อไปก็ลบ 2,000 แล้วก็กดตกลงนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของแรงชี้ลงก็จะได้มาหน้าตานี้นะคะ <coughs> ตอนนี้เราก็ใส่ครบแล้วนะคะ ให้เรากดที่ ประมวลผลค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ แล้วกดเริ่มค่ะ จากนั้นก็กดออกค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะกดที่ผลลัพธ์ ระยะเคลื่อนตัว นี่ค่ะ เราก็จะได้ค่าออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาเทียบกับค่าของอาจารย์นะคะ ระยะเคลื่อนตัว นั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าค่า max ของเรา ในแนวแกน y นะคะ จะ ได้ลบ 0.009 ค่ะ ซึ่งจะได้เท่ากับ เฉลยของอาจารย์เลยค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วก็กด ระยะเคลื่อนตัวแล้วใช่ไหมคะ ก็กด แรงภายในค่ะ แรงภายใน นี่ค่ะ แรงภายในนะคะ ของเราก็จะได้ 2.5 นี่ เท่ากับของอาจารย์เลยนะคะ ระยะ ก็คือ 222 นะคะ นี่จุดที่ 3 1.5 โอเคค่ะ ค่าของเราก็จะได้เท่ากับเฉลยของอาจารย์เลยค่ะ ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ